ใช้สอยวัตถุปัจจัยต่างๆที่เกินจำเป็นมันมีผลต่อเรา ทั้งระยะสั้นและระยะยาว เหมือนกับเรา มีความรู้สึก พอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ก็ตาม ในขณะเดียว เราก็ต้องทำใจว่า ไอ้ความไม่พอใจที่จะกลับมาเนี่ยก็มีความรุนแรงเท่าๆกับความพอใจที่เรามีอยู่นี้ ทุกครั้งไป เรียกเป็นปฏิกิริยาสะท้อนกลับ ซึ่งมันเป็นกฎของธรรมชาติเลย ตลอดชีวิตที่มาสังเกตมามันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นพระอริยเจ้าที่ท่านไม่ตกนรกท่านไม่ทำกรรมต่อเพราะท่านเห็นกฎอันนี้ แต่ตราบใดปุถุชนที่ไม่เห็น ยังไม่เห็นธรรมกฎอันนี้นะ ก็ยากอยู่ในที่จะพ้นจากอบาย เพราะกฎของอบายคือ เรา เสพติดในความพอใจแล้วไม่ยอมรับปฏิกิริยาสะท้อนกับความรุนแรงของความไม่พอใจจะตีกลับมามันกลายเป็นนรกทันทีจากสวรรค์เป็นนรกทันที ความพึงพอใจที่เราได้รับเป็นสวรรค์ และความไม่พึงพอใจที่เราได้รับมันเป็นนรก แต่ถ้าเราได้กำหนดรู้ความจริงทั้งสองด้านนี้ ว่าเราได้รับความพึงพอใจขณะนี้ แทนที่เราจะดีใจแทนที่จะพอใจแทนที่เราชอบใจเรากลับ วางเฉยแล้วก็ตามกำหนดรู้ว่า ถ้าเราไปเสพแน่นอนเราจะได้รับผลปฏิกิริยาทอนกับพอๆกับที่เราได้รับ คนไม่ได้ปฏิบัติวิปัสสนาจะไม่ยอมรับรู้และจะไม่เห็นความสำคัญของกฎอันนี้ นะ ดังนั้นเองถ้าเป็นความพึงพอใจส่วนตัวทางรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์เนี่ยของเราเราก็รับผิดชอบเอง ที่จะต้องได้รับผลปฏิกิริยาสะท้อนกลับเขาเรียกกฎแห่งกรรม นะ แต่ในกรณีที่ มันเป็นกรรมร่วม นะมันเป็นกรรมร่วม คนอื่นเขาพยายามที่สร้างรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสให้เกิดความพึงพอใจ ถ้าเราอยู่ในคนกลุ่มนั้น ในสังคมนั้นในประเทศนั้น เมื่อปฏิกิริยาสะท้อนกลับความ พึงพอใจนั้นเป็นความไม่น่าพอใจเราก็มีผลได้รับด้วยเช่น คนส่วนใหญ่ต้องการความ ต้องการ อาหารที่อร่อย แต่เขาไม่ได้ตระหนักรู้ว่าการที่เราได้กินอาหารอร่อยทุกมื้อนั่นเขาจะต้องได้รับสิ่งที่ไม่น่าพึงพอใจจากการรสไม่อร่อยทาง ลิ้นด้วย นะหรือไม่อร่อยไม่อร่อยทางกายทางใจด้วยนะ เขาจะไม่รู้ แต่เราอาจจะต้องได้รับผลอันนั้นด้วยเพราะมันเป็นการร่วม เพราะอะไรเพราะอาหารได้อร่อยความพึงพอใจนั้นมันเกิดจากการเสพ ในวัตถุ นะ ทั้งหลาย อาจจะได้ น้ำดีๆอาจจะได้เนื้อดีๆอาจจะได้ปลาดีๆอาจจะได้ อาหารป่าดีๆแต่หารู้ไหมความที่อร่อยเกิดจาก วัตถุดิบเหล่านั้นมันได้ทำลายธรรมชาติลงมากมาย พอมันเกิดปฏิกิริยาสะท้อนกลับทางธรรมชาติเราก็พลอยได้รับผลอันนั้นด้วยนี่เขาเรียกว่าร่วมชะตากรรม แต่ในกรณีในชุมชนนั้น เป็นคนรู้ธรรมกฎของธรรมชาตินั้นมันมีมากกว่าคนกลุ่มนี้ก็จะร่วมกันต่อต้าน ความพึงพอใจของคนอีกกลุ่มหนึ่ง ที่เขาจะพยายาม ทำลายสิ่งแวดล้อมเพื่อเอามาสนองตอบต่อความอยากคือตัณหาของเขา นั่นเขาเรียกว่าผู้มีธรรมจะแสดงความรับผิดชอบทางจริยธรรม เพื่อให้ไม่ต้องรับผลกรรมร่วมกันของชุมชน แต่ด้วยที่ทางชุมชนส่วนใหญ่เองก็ เน้นไปเต็มตัวบิณฑบาต ชุมชนส่วนใหญ่เอง ก็ไม่ได้รู้เรื่องเหล่านี้เหมือนกันดังนั้น คนทั้งโลกจึง ได้รับผลปฏิกิริยาสะท้อนกลับร่วมกันอย่างที่เราเห็น ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ยากแก่คนที่จะเข้าใจ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามันเป็นเรื่องสุขุมคัมภีรภาพลึกซึ้งเกินกว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับจะเข้าใจได้เพราะนั้นปุถุชนก็จะต้องทุกข์ตลอดไป ดังนั้นเองเราซึ่งเกิดมาเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ ต้องเลื่อนขั้นของตัวเองจากปุถุชนขึ้นมาเป็นกัลยาณชนเป็นสาธุชนเป็นอริยชนเพื่อให้พ้น จากกฎแห่ง กรรมเพื่อให้พ้นจากการ เสวยผลร่วมกฎแห่งกรรมที่คนอื่นสร้างมาเราจะตีวงแคบเข้ามาเพื่อรับผิดชอบต่อผลปฏิกิริยาสะท้อนกลับจากส่วนที่เราทำของเราเอง เข้าใจได้นะ ดังนั้นเรื่องเหล่านี้จึงไม่อยากจะให้เรามองอะไรผ่านๆทุกเรื่อง เมื่อใดมีอะไรที่ได้รับความพึงพอใจ ให้ทำใจอยู่เสมอว่าเดี๋ยวความไม่ น่าพอใจมันต้องตามมาแน่นอน เพื่อเรารู้ตระหนักรู้อย่างนี้แล้วเราจะไม่หลงเสพสุขอันเกิดจากความพึงพอใจจากรูปเสียงกลิ่นรสนานเกินไปถ้าเราเสพมานานเท่าไหร่เราก็จะได้รับผลปฏิกิริยาสะท้อนกลับนานเท่านั้น นี่คือสิ่งที่น่ากลัว แต่ถ้าเรามีความตระหนักรู้เสียก่อนว่าเมื่อ <coughs> รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมากระทบเพื่อให้เกิดความพึงพอใจ เราก็จะได้ตามรู้และทำใจว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยธรรมเราไม่ได้แสวงหา เราจะเสพแต่เพียงพอดี แต่ถ้าเราจะ ปฏิเสธเลย โดยที่ไม่ยอมรับรู้ต่อ กฎแห่งกรรมอันนี้ว่ามันเป็นความพึงพอใจที่ได้กินอาหารอร่อยที่ได้อากาศดีๆที่ได้รส กลิ่นดีๆรสดีๆสัมผัสดีๆมันเกิดขึ้นโดยธรรม ลักษณะอย่างนี้เราก็ไม่ปฏิเสธแต่ขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ไป หลงยินดี นั่งตัวนี้คุณผู้ชัยอาสนะอยู่ตรงนี้ เราก็จะได้ไม่หลงยินดีเสพสุขเหล่านั้น เพราะสิ่งนั้นเกิดขึ้นโดยธรรม ไม่ได้หมายความว่าถ้าหากว่าความพึงพอใจที่เกิดขึ้นโดยธรรมจากรูปเสียงกลิ่นรสนั้น มีอยู่โดยที่เราไม่ได้ขวนขวายไม่ได้แสวงหาและไม่ได้มันมีอยู่โดยธรรมเช่นเราไปนั่งทานอาหารเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องบังคับให้คนปรุงอาหารให้อร่อยแต่มันเป็นอร่อยตามธรรมชาติของมันเองลักษณะนี้เราสามารถรับรู้ได้ แต่ถ้าเกิดเราไปปฏิเสธก็ถือว่าเราเป็น เขาเรียกเกิดความ ขัดแย้งไม่ยอมรับความเป็นจริงก็จะเกิดทุกข์อีกแบบหนึ่งมีใช่ไหมคนมีปฏิกิริยาต่อต้านทุกเรื่องอะไรที่มันไอ้ตรงข้ามก็ต่อต้านหมดอันนี้เขาเรียกว่าเกิดปฏิกิริยาอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นกฎของกรรม ซึ่งยากที่เราจะเข้าใจได้นะ ดังนั้นก็จึงอยากจะให้พวกเราได้เจริญสติแล้วก็ได้สังเกตในชีวิตประจำวันนะ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไร เวลา อากาศร้อนๆมา มีใครไม่อยากจะได้ดื่มน้ำอุ่นสักแก้วหนึ่งแต่ขอน้ำเย็นสักแก้วหนึ่งเป็นเรื่อง 99% เลยทีเดียวนะ <laughs> อากาศร้อนๆอย่างนี้ แต่เมื่ออากาศเย็นๆมีใครบ้างถามว่าน้ำเย็นสักแก้วหนึ่ง ขอน้ำอุ่นๆหน่อย ใช่ไหม นั่นคือ ทุกคนมันเป็นสัญชาตญาณเลยทีเดียวว่าจะพยายามสนองหาสิ่งที่ตอบสนองในทางตรงกันข้าม แต่เราไม่ยอมรับในสิ่งที่เป็นข้างเดียวกัน อากาศเย็นๆขอน้ำเย็นสักแก้วหนึ่งอากาศร้อนๆขอน้ำร้อนสักแก้วหนึ่ง ถ้าใครเป็นอย่างนั้นบางคนเขาถูกหาว่าอะไร บ้าหรือเพี้ยน แต่มันเป็นความจริงที่ถูกต้องทีเดียวใช่ไหมเพราะนั้นถ้าบอกว่าพระอรหันต์กับคนบ้านี่ไม่ต่างกันเท่าไหร่กันนะ ถ้ายกธรรมะเอาเสียพระอรหันต์กับคนบ้าพวกเดียวกัน คือมันลักษณะอย่างนี้ ไม่ได้หมายความว่าท่านเกิดความขัดแย้งแต่ท่านไม่อยากจะเสพสุขในส่วนที่ตรงกันข้ามมากเกินไป ถ้าอากาศร้อนเราทานน้ำร้อนไปไงมันก็จะร้อนช่วงที่เราทานเหงื่อออกแล้วก็หายแล้วก็เย็นตลอด แต่ถ้าเราอากาศร้อนๆเราทานเย็นก็จะร้อนในตลอดเหมือนกันก็ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บมากมายใช่ไหม นั่นคือ ทุกข์ตามมาทีหลัง ซึ่งถ้าหากว่าคนหนุ่มสาวได้มารู้เรื่องนี้ตั้งแต่เนิ่นๆมาว่าวิเศษมากเลยเพราะเขาจะไม่ได้ทุกข์เพราะ ความพึงพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสมากเกินไปและเขาจะได้ไม่ตกนรกหรือไปอบายนานเกินไป ในสมัยครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าได้เผยแพร่กฎอันนี้ออกไปแล้วจึงมีคนหนุ่มเข้ามาบวชเยอะไง เพราะเขาเกิดปัญญา ว่าถ้าหากว่าเขาจะต้องหลงเสพรูปเสียงกลิ่นรสตามพึงพอใจของเขาเขาจะต้องรับผิดชอบสิ่งเหล่านี้ตลอดชีวิต การมีลูกสักคนหนึ่งต้องเลี้ยงเขาตลอดชีวิตเผลอๆเลี้ยงหลานต่ออีกชั่วชีวิต มันไม่จิต มันไม่จบสิ้นแต่ถ้าหากว่าคนหนุ่มสาวเหล่านั้นเกิด ตระหนักรู้ถึงกฎแห่งกรรมเหล่านี้แล้วเนี่ยเขาไม่ต้องตอบสนองต่อรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่พึงพอใจ เขาก็จะไม่ต้องตกอบายและรับผิดชอบต่อนั้นตลอดชีวิตเขาจะมีอิสรภาพแสวงหาความสุข ที่ไม่ต้องเจือด้วยยาพิษ ได้ตลอดชีวิตเหมือนกันอันนี้ถือเป็นความโชคดีสำหรับคนบางคนนะ เพราะนั้นสมัยนั้นพอพระพุทธเจ้าท่านเผยแพร่แล้วนี้มีคนหนุ่มๆเจ้าชายหนุ่มๆออกบวชกันเยอะเลยใช่ไหมในตระกูลสากยะ เพราะอันนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นแฟชั่นว่า เมื่อ หลวงลุงหลวงน้าหลวง พี่หลวงพ่อเราออกบวชแล้วเราจะออกบวชตามบ้างเป็นแฟชั่นไม่ใช่แต่เพราะพระพุทธเจ้าท่านแสดงให้เห็นถึงความกฎ แห่งกรรมเหล่านี้อย่างละเอียดลึกซึ้งคนเหล่านั้นก็มีปัญญาพอที่จะเข้าใจได้ถึงแม้เขาเป็นคนหนุ่มสาวก็ตาม เพราะวุฒิภาวะทางจิตเขาสูง นะเราไม่จำเป็นจะต้องตามเสพ ความพึงพอใจตามวัยตามยุคของเราแต่เราสามารถที่จะพิจารณาถึงเหตุผลว่าถ้าเราเสพความพึงพอใจตามรูปเสียงกลิ่นรสตามวัยตามยุคของเราเนี่ยเราจะต้องรับผิดชอบต่อภารกิจอันนี้ไปตลอดชีวิต นะ ถึงแม้ว่าเราจะมีโอกาสเข้ามาศึกษาและปฏิบัติธรรมอยู่แต่ก็ไม่ 100% ละใช่ไหมมันเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเรื่องที่โหดร้ายพอสมควรนะ ดังนั้นเองการปฏิบัติภาวนาต้องทำให้เราเกิดปัญญาเห็นกฎอันนี้ให้ชัดแจ้ง นะไม่ใช่ว่าเราต้องการความสุขสงบไปมรรคผลนิพพาน แต่ถ้าหากว่าเราไม่เห็นกฎอันนี้อย่างแจ่มแจ้งถึงเราอยากไปมรรคผลนิพพานอะไรก็ไปไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ทางของมันทางของมันเราจะต้องมาเห็นกฎแห่งกรรมอันนี้แล้วถึงจะหลบ หรือถึงจะตระหนักรู้เห็นโทษภัยของ อุปสรรคต่อทางมรรคผลนิพพาน แล้วเราก็จะปฏิบัติถูกต้องตามกฎของมันซึ่งเป็นเรื่องที่ดูมันยากแต่ก็ไม่ยากใช่ไหม ดูเหมือนง่ายแต่ไม่ง่าย มันขึ้นกับอะไร โบราณท่านหาคำตอบเรื่องเหล่านี้ไม่ได้ท่านเลยบอกมันขึ้นกับวาสนาบารมี ท่านก็ยกไปในเรื่องวาสนาบารมี บารมีสร้างสมมาก่อน ก็มีส่วนนะ ถ้าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราไม่ได้สร้างสมสำนึกอันนี้มาก่อนเราก็ไม่มีความตระหนักรู้อันนี้ตั้งแต่อายุน้อยๆ อันนั้นคือวาสนาบารมีคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราได้สร้างสมสิ่งที่ดีๆนี้มาก่อน แล้วก็มาตกทอดถึงเรา เพราะนั้นหน้าที่ของลูกหลานที่กตัญญูต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ต้องมีเพราะท่านได้ส่งทอดสิ่งที่ดีๆนี้มาให้เรา นะไม่ใช่เราจะมาเจอเองศึกษาเอง จริงอยู่เหมือนเราศึกษาเองเจอเองแต่ว่าถ้าท่านเหล่านั้นไม่ได้สร้างร่องรอยไว้ก่อนความพึงพอใจโน้มน้าวมาทางนี้มันก็จะไม่เกิด เหมือนกับคนทั่วไปนะ ดังนั้นเอง ความสัมพันธ์กันระหว่าง คุณธรรมขั้นสูงกับความกตัญญูเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง เพราะในธรรมชุดหนึ่งที่มหาสมณเจ้าท่านคัดเลือกขึ้นมาเป็นหน้าแรกของนวโกวาทอันเป็นหนังสือหลักสูตรผู้ เข้ามาใหม่หรือผู้บวชใหม่ท่านเรียกว่านวโกวาทโอวาทสำหรับผู้ใหม่ หน้าแรกเลยนะท่านจะเรียงอยู่ทำอยู่4ชุด ชุดแรกเรียกว่า พหุปการธรรมคือสติสัมปชัญญะธรรมมีอุปการะมากสองอย่าง คือสติและสัมปชัญญะ ชุดที่สอง ทำเป็นโลกบาล ทำเป็นโลกบาลสองอย่างคือทำรักษาโลก สองอย่างคือฮิริโอตปะ ทำคุ้มครองโลกสองอย่างฮิริโอตปะ ชุดที่สามทำอันทำโลกนี้ให้งดงามให้สังคมนี้ให้งดงาม เรียบร้อยสองอย่างคือขันติโสรัจจะ ขันติคือความอดทนอดกลั้นถ้าเรามีความอดทนอดทนต่อกันแล้วก็จะเกิดความงดงามสงบขึ้น แล้วก็มีโสรัจจะ มีความอดทนอย่างเต็มอกเต็มใจไม่ใช่อดทนแบบเก็บ กดอดทนอดกลั้น การอดทนแบบเก็บกดไม่ได้มีโสรัจจะแต่เราก็อดทนอย่าง เข้าใจเรียกว่าโสรัจจะคือสงบเสงี่ยมด้วย อดทนแต่ไม่ใช่หน้านิ่วคิ้วขมวดหน้าเขียวหน้าดำนะอดทนแต่ยังยิ้มได้อยู่เพราะมีโสรัจจะ เข้าใจไหมอันนั้นเขาเลยโสรัจจะ ชุดที่สามชุดที่สี่ท่านใช้ว่าปุพพกผู้กระทำคุณไว้ก่อนมีสองคนคือ กตัญญู และกตเวทีกตัญญูคือ ตอบสนองคุณ รู้คุณนะกตัญญูคือรู้คุณผู้ที่มีคุณต่อเราและกตเวทีแสดงออกในการตอบสนองคุณนั้นไม่ใช่รู้เฉยๆต้องแสดงออกด้วยว่าเราตอบสนองแทนบุญคุณ บางคนรู้ว่าพ่อแม่มีคุณแต่ไม่เคยทำอะไรให้พ่อแม่อันนี้เรามีแต่กตัญญูแต่ไม่มีกตเวที บุคคลหาได้ยากสองอย่าง บุคคลหาได้ยากสองอย่างก็คือกตัญญูกตเวทีบุคคลกตัญญูบุคคลกับกตเวทีเพราะฉะนั้นทำสี่ชุดเนี่ยเป็นอยู่ในหน้าแรกของนวโกวาทของหนังสือ แต่น้อยคนมากก็จะเห็นว่าทำชุดนี้เป็นเรื่องสำคัญแต่ทั้งหมดนั้นมาดูแล้วมันเป็นเรื่องที่ตั้งแต่เบื้องต้นถึงมรรคผลนิพพานเลยนะแค่ทำแค่8ข้อ ชุดละ2ข้อ2ข้อ4ชุด อามาก็เลยว่าตรงนั้นจบเลย นะ นั้นเองก็อยากจะให้ ในสี่ชุดเนี่ยมันหมายถึงไตรสิกขานะ เนี่ย พหุปการธรรมคือสติสัมปชัญญะได้แก่ สมาธิ หิริโอตตัปปะ ได้แก่ศีล นะ แล้วก็ ขันติโสรจะ รวมอยู่ในสมาธิ กตัญญูกตเวที ได้แก่ปัญญา คนมีปัญญาเท่านั้นที่เกิดความกตัญญูกตเวทีอย่างถูกต้อง แต่ว่า ทำทั้งสามชุด เกิดมาจากทำชุดแรกทำทั้งสามชุดคือหิริโอตตัปปะขันติโสรจะและก็กตัญญูกตเวทีเนี่ยเกิดมาจาก สติสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นสติสัมปชัญญะจึงเป็นตัวต้นตัวแม่แบบตัวพ่อแม่ที่จะทำให้คลอดให้เกิดทำอีกสามชุดคือไตรสิกขาเนี่ย ก็คือหิริโอตตัปปะเป็นศีล ขันติโสรจะเป็นสมาธิ กตัญญูกตเวทีเป็นปัญญา เห็นไหมแค่นี้จบเลยไตรสิกขาทั้งหมด แต่มีสติสัมปชัญญะเป็นตัว ต้นกำเนิดนะเขาเรียกพหุปการธรรมเหมือนพ่อแม่ ก่อให้เกิดลูกลูกสักกี่คนนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจกฎอันนี้แล้วก็จึงอยากจะให้ เราได้ปฏิบัติธรรมอย่าง เข้าใจ นะปฏิบัติธรรมอย่างเข้าใจนี่ไม่ใช่ทำมากหรือทำน้อยแต่ทำอย่างเข้าใจมันอาจจะมากก็ได้มันอาจจะน้อยก็ได้ คือมากด้วยการ ตามรู้ตามดูตามสังเกต ในทุกๆกิจกรรม แต่น้อยในกรณีที่ มันมีเวลาเท่านั้นนะมันมีความจำกัดเท่านั้น นะ อันนี้คืออยากจะแจ้ง บอกให้ทราบว่า การเข้าสู่ความเป็นอริยภูมินั้นมันไม่ได้ได้ตามปรารถนา แต่ถ้าเราไม่ได้เข้าใจกฎ ตามกฎกรรมกฎแห่งกรรมตามธรรมชาติก็ดีไม่เข้าใจกฎของไตรลักษณ์และไตรสิกขาก็ดี เราจะปฏิบัติขนาดไหนมันก็ได้แต่ว่ามันไม่ใช่ได้ดังที่ทางวิถีของพุทธที่พุทธเจ้าตรัสรู้มา มันจะไปวิถีของพราหมณ์ของฮินดูของศาสนาอื่นก็ได้อย่างที่เขาเป็นกันนะ นั้นเองก็ ช่วงเช้าเป็นช่วงที่ สงบ พอที่จะไม่เร่าร้อนเกินไปที่จะเข้าใจในเรื่องเหล่านี้ได้ แต่ในช่วงเย็นนั้นเราส่วนใหญ่อากาศยังเร่าร้อนอบอ้าวเราก็ ส่วนใหญ่เราก็คงประลบความเพียรสบายๆ ไม่มีอะไรที่ <coughs> ที่มันจะทำให้เราเข้าใจ มีความพร้อมที่จะเข้าใจอะไรไปมากกว่านั้นแค่กำหนดทุกเวทนาเกิดขึ้นขณะปัจจุบันก็ แก้ไม่ไหวอยู่แล้วใช่ไหม เพราะนั้นจิตใจที่จะแบ่งปันเพื่อจะให้เข้าใจลึกซึ้งก็คงจะยากอยู่เพราะนั้นช่วงเย็นเราไม่ค่อยมีอะไรมาก ในช่วงเช้าเนี่ยเวทนาเบาบางสบาย